เฮ้ยจิม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โหนึกว่าจะได้เก้าสิบนะครับก็คือมันลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปันโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้ครับจังหวะนี้ฟังเสียงทางซ้ายหน่อย เอาละครับวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามากันอีกแล้วนะครับเป็นกิจกรรมของสายเติมนะครับก็คือร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะพาไปดูนะครับว่ามันคุ้มไหมก็ให้เรากดเข้าไปที่ร้านค้านะครับนี้ นี่ครับอยู่หน้านี้เรากดเข้าไปแล้วจะกดที่รถเข็นก็ได้หรือจะกดที่นี่ก็ได้ชุดที่อยู่ในร้านค้าก็เป็นชุดนี้ครับนี่เห็นป่ะชุดโจรนี่ครับชุดนี้นะแล้วก็ชุดผู้หญิงก็จะเป็นชุดนี้นะ ใส่ทองด้วยแต่ผมว่าไม่ค่อยสวยนะ มันดูไม่ค่อยสวยอะผมสำหรับผมนะ ก็ไม่เป็นไรครับแล้วกดเข้าที่รถเข็นไปเลยครับนี่เอาละครับนี่ขอยินดีสู่ร้านค้าแห่งความมืดนะครับรับสิทธิพิเศษครับนี่เอาละครับผมจะใช้เนตรวงแหวนนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยจิม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โหนึกว่าจะได้เก้าสิบนะครับก็คือมันลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมกดได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม ดูซิมีอะไรบ้างหน้าแรกแต่ละคนจะได้ของไม่เหมือนกันนะครับ เออหน้าแรก อืมทำไมมันไม่ค่อยมีของน่าสนใจเหมือนที่ผมเห็นในเฟซเลยครับคือหลายคนที่ได้ของน่าสนใจมากครับท่านผู้ชมแต่นี้ก็คือตั๋วอีโวหรือสิบเก้าเพชรนะครับก็น่าสนนะครับแต่ว่า คือแบบอือหือ จากราคาปกติพันกว่าหรือสี่ร้อยเก้าสิบชุดผมไม่เอาแน่ๆครับท่านผู้ชม สลับหน้าสิครับเสียสิบเพชรนะครับเอ้ยผมอ่านรายละเอียดก่อนคงไม่ต้องอ่านนะทุกคนก็คงจะเข้าใจนะครับระยะเวลากิจกรรมแล้วกันเนอะ กิจกรรมนี้จะอยู่เจ็ดวันนะครับเงื่อนไขคือ ใช้ diamond ในการสลับหน้านะครับก็คือเอาง่ายๆว่ามีของอยู่สองหน้านะครับนี่หน้านี้ก็จะมีของประมาณนี้ครับเราสามารถซื้อของได้นะครับซื้อเข้าตัวได้ในราคาส่วนลดที่เราสุ่มได้นะครับผมสุ่มได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกลงนะครับว่าจะเอาอะไรนะครับบัตรเป็นชื่อก็มีนะครับตั๋วอีโว จำกัดการซื้อห้าใบนะครับคือซื้อตั๋วอีโวอ่ะใบละสิบเก้าเพชรนะครับจากปกติหกสิบเพชรซื้อท่าเต้นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเพชรจากสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มปืนนี้เป็นตั๋วสุ่มปืน พี เก้าสิบ ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ จากราคาหกสิบเพชรเหลือแค่ สิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับก็เอาว่าขอสลับหน้านะครับเสียสิบเพชรครับค่าสลับยึบสลับ เออ สาบานได้ว่านี่คือสลับอ๋อยังครับต้องกดอีกรอบครับเพื่อสลับครับนี้ มาดูหน้านี้ก็จะมีเสื้อเทคโนนะครับแล้วก็ตัวยูโอ ชุดนี้อย่าซื้อนะครับเพราะชุดนี้เขามี นี่ครับโอ้กดได้ด้วยแหละชุดนี้เขามีแจกนะครับเราอินครบก็ได้นะครับชุดนี้ไม่ต้องซื้อนะครับ อย่าไปซื้อนะส่วนชุดนี้ก็มีให้แลกนะครับไม่ต้องซื้อนะครับเปลืองตังค์ครับ แต่ว่าสลับหน้ามาทำไมผมเหมือนมีของเดิมเลยครับท่านผู้ชม What the fuck ของเดิมครับท่านผู้ชมคือแบบว่าสลับหน้ามาก็ไม่มีของดีเลยอ่ะ โอ้เป็นกิจกรรมที่แบบว่า สลับอีกทีก็สลับกลับมาหน้าเดิมครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับท่านผู้ชม มันไม่เหมือนร้านค้าแห่งความมืดทั่วไปอ่ะคือคือร้านค้าแห่งความมืดทั่วไปเขาจะว่ามันจะมีของแบบของแรของดีของคุ้มมาให้ซื้อนะครับ แต่ว่า ร้านนี้มีอะไร ชุดก็ไม่สวยครับแล้วเอาชุดแจกฟรีเนี่ยชุดนี้มีกิจกรรมแจกฟรีอยู่ผมพาไปดูนะชุดเนี้ย มีกิจกรรมแจกฟรีอยู่ยังไม่หมดกิจกรรมนะเว้ยคือแบบแล้วเอามาขายใครก็จะซื้อ ชุดนี้ก็แลกฟรีครับท่านผู้ชม คือแบบ เฮ้ย มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนอกจากตัวอีโว ตัวปืนกับตัวอีโวน่าสนใจสุดแล้วครับผมก็ ขอซื้อตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นตัวปืนนะครับที่มีขายนะผมก็จะซื้อตัวนี้ไป สิบใบร้อยเก้าสิบอ่ะ อืมผมมาซื้อไปสิบใบนะแต่เซตปืนเซตนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่ผมอยากได้เท่าไหร่ แต่ก็ซื้อไปครับซื้อไป เฮ้ยผมไปสุ่มปืนในร้านค้าดีกว่าผมก็ซื้อไปนะครับสิบใบนะครับร้อยเก้าสิบบาทใช้ส่วนลดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ ซื้อเกินไม่ได้ด้วยอือ เหมือนจำกัดนะครับซื้อตั๋วนี้ไปสิบใบนะครับ เพชรเหลือสี่สิบนะครับจริงๆสามารถซื้อได้อีกอ่ะสองอันนะครับคือแบบ ซื้อไปเลยครับตั๋วครับเผื่อผมจะไปสุ่มพีเก้าศูนย์ได้นะครับ นี่ครับอืมก็ซื้อตั๋วนี้ไปนะครับเพราะว่าผม ไม่รู้จะซื้ออะไรครับท่านผู้ชมคือแบบมันมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอ่ะ จริงๆนะคือร้านค้าของความมืดปกติจะมีแต่ของน่าสนใจใช่ไหมพอเราแบบมาดูอ่ะ แต่ร้านนี้ผมบอกเลยว่าของ ไม่ค่อยอ่ะมันแบบมันไม่มีอะไรน่าสนใจไม่มีของแรไม่มีแบบอย่างร้านค้าของความมืดที่ผ่านมาเมื่อก่อนจะมีหัวขาวมีนู่นมีนี่มีนั่นนะแต่ร้านนี้คือแบบ มันไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยแบบ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันไม่น่าสนใจนะครับสำหรับผมนะ ยังไม่ได้แคปหน้าจอไว้เลยผมก็ไปแคปหน้าจอทีหลังนะครับก็อันว่า ร้านนี้ก็ไม่เจออะไรครับเราไปดูนี่เนี่ยครับ ตู้มครับสลายเพชรครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมก่อนครับนี่ที่ผมบอกไว้ว่า login นี่ครับกิจกรรม login นี่ไงชุดเมื่อกี้ชุดตำรวจสาวนะที่หลายคนก็อยากได้ผู้หญิงอยากได้เพราะมันมีสองจุกใช่ไหมมัดผม มีแจกฟรีนะครับแค่ login แปดวันนะครับเพราะฉะนั้น ถึงยี่สิบสองกันยายนนะครับใครที่ login ทันก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับได้ฟรีนะครับ แล้วก็อันนี้ตอบคำถามยังไม่มานะครับคำถามนี้ก็ยังไม่มานะเข้ามาแค่อาทิตย์ละครั้งนะครับคำถามเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากให้ผมทำต่อไม่ต้องห่วงผมทำต่อแน่ครับแต่รอคำถามมาก่อนนะถ้าคำถามมาเมื่อไหร่ผมจะรีบทำให้ทุกคนดูนะครับเราก็ไป เข้าผิดครับเราต้องเข้าไปที่นี่ครับ ตู้ปืนนะครับตัวที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะเอามาสุ่มปืนนะครับ ใจจริงเอ้าสุ่มนี่ได้ด้วย เป็นตั๋วที่สุ่มได้สองอย่างครับทุกผู้ชมทั้งปืนทั้งนี่นะครับคือ เราอยากสุ่มอะไรครับไม่ว่าจะเป็นปืนหรือชุดนะครับ ซึ่งในกรณีระหว่างปืนกับชุด แน่นอนครับท่านผู้ชม ผมต้องเลือกสุ่มชุดอยู่แล้วครับเพราะปืนไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมันเกลือครับ เป็นไงล่ะครับโอ้สุ่มชุดได้ครับอย่างนี้ก็จัดไปเลยครับ ผมเลขลัคกี้ห้าสิบสี่ครับจังหวะนี้ชุดจะออกไหมแต่ผมอยากได้ชุดชายมากกว่านะ ตุ้มโอ้โทเค็นออกหนึ่งอันสองอันโอ้โทเค็นเกลือมาก โทเค็นออกน้อยมาก โอ้โห กางเกงขาวออกสองตัว What เออใช่ไหมครับเนี่ย ลัคกี้อาสิบห้าแล้วท่านผู้ชมโอ้โห ตุ้มโทเค็นสองอันครับท่านผู้ชม เออเห็นกล่องแล้วแบบอือหือได้ซ้ำ เออเหอะ เกลือมากครับ ไม่ค่อยมีของดีส่วนตู้นี้ก็ ผมมีชุดแล้วผมเก็บไว้อีกแปดวันมันจะหายไปให้เดี๋ยวแปดวันเราค่อยไปสุ่มใหม่นะครับ ค่อยไปสุ่มตู้อื่นกันใจจริงอยากได้ชุดผู้ชายมากกว่าอยากได้เสื้อนะครับเสื้อของชุดผู้ชายมันสวยนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยน่าสนใจครับ เกลือมากครับผู้ชมสุ่มไม่ค่อยได้ของดีนะครับเกลือว่า ของที่ได้มาแบบว่า ส่วนโทเค็นที่เราได้มาจากตู้นะครับเราสามารถไปแลกได้ตรงนี้นะครับนี่ตรงหน้าโทเค็นนะครับ ก็นี่ครับนี่คือเดี๋ยวผมจะบอกชุดแดงที่ทุกคนแบบว่าที่ผมบอกไปว่าไม่ต้องซื้อนี่ครับชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงแสดงที่ว่าน่ะ นี่ครับมีอยู่นี่ให้แลกนะครับไม่ต้องซื้อนะครับเขามีให้แลกอยู่นะครับใครอยากได้ก็มาแลกนะครับแต่ผมไม่ได้แลกนะผมเก็บไว้แลกพวก skin ปืนพวกอะไรมากกว่านะครับคือ ผมไม่ค่อยอยากได้ชุดอะไรละส่วน skin มือนี้ไม่แลกเพราะว่ามัน ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยสวยครับส่วนนี้ก็ท่าเต้นแรงครับถ่ายรูปนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ เหรียญนำโชคนี้เราสามารถแลกตรงนี้ได้ครับโอ้โห ผมขาด อีกสองอันโอ้ถ้าได้สิบห้าอันผมจะแลกกระเป๋าได้ เออขาดอีกสองอันนะครับท่านผู้ชม กิจกรรมไปวันไหนวะเนี่ยเอ้ย ผมยังไม่แลกแล้วกันครับผมเก็บไปแลกกระเป๋าดีกว่าเพราะมันดูแล้วมัน ในตู้นี้ผมไม่รู้จะเอาอะไรถ้าเกิดไม่เอากระเป๋ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับคือว่า ชุด กระโปรงผู้หญิงก็อืม สวยดีครับแต่ว่าผมน่าจะมีแล้วนะอ๋อยังไม่มีเหรอกระโปรง กระโปรงกับชุดแต่ก็สวยดีนะชุดนี้ อืมอืม ไม่เอาเดี๋ยวครับไว้แลกกระเป๋าดีกว่าสวยกว่าครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ากิจกรรมนี้ก็ เกลือดีนะครับก็แบบว่าเกลือกว่านี่ครับผมว่าเกลือกว่า skin ปืนรายวันที่ขายวันนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้ผมสุ่มมาเมื่อเช้าได้ไป ได้ตัวนี้ไปวันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอิชิตันมาขายฮะ skin ปืนอิชิตันแล้วก็ skin ปืนนี้นะครับ เอ เค ขาวเหลือสามสิบหกเพชรครับเอ้ยสามสิบหกเพชรเองนะครับน่าสุ่มกว่าครับน่าซื้อนี้ไปสุ่มมากกว่านะครับ ผมว่ากิจกรรมนี้อยู่น่าสนใจกว่ากิจกรรมนั้นอีกนะครับก็เลยแบบว่า รู้สึกไม่ค่อยโอเคนะครับนี่แล้วก็กิจกรรมนี้ครับทำกันไปถึงไหนแล้วท่านผู้ชม นี่ผมได้เก้าแล้วนะ ผมใกล้ได้นะท่านผู้ชมนี่ใกล้ได้ปืนแล้วเดี๋ยวถ้าได้เมื่อไหร่ผมจะมารีวิวให้ดูนะว่ามันดีไหมนะครับเห็นเขาบอกว่าบวกเจาะเกาะนะครับกับอัตรายิงหนึ่งแล้วก็เจาะเกาะหนึ่งนะครับผมก็ใกล้จะได้คิดว่าวันนี้ผมน่าจะได้แหละ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับอันนี้นะครับว่า ผมได้หรือยังนะครับอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วผมคิดว่าวันนี้ยังไงผมก็ได้ ได้แน่ครับถังน้ำมันก็เหลือเท่านี้ครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับน่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วล่ะเออ แล้วก็เรื่องแคนนะครับรับคนเข้าแคนนะครับผมรับคนเข้าแคนเนี่ยตอนนี้แคนผมว่างครับสาขาหนึ่งว่างเยอะมากเลยอะ ว่างอยู่อีกตั้ง เหมือนจะเก้ามั้งเก้าคนปะน่าจะเก้าคนนะครับ ถ้าใครอยากเข้าแคนนะครับ สาขาหนึ่งนะครับ สามารถ add มาได้นะครับ รับอีกเก้าคนนะครับ กฎแคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ วันศุกร์นะครับ ถ้าแต้มทัวร์นาเมนต์ตรงเนี้ยไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย แต้มนะครับ ห้ามเล่นโซนฟรีสไตล์นะครับ ต้องช่วยกันทำแต้มก่อนให้แต้มถึง หนึ่งพันแปดร้อย ก่อนนะครับ เป็นแต้มรวมนะครับ ทุกคนช่วยกันทำนะครับ คือทุกคนช่วยกันทำคนละร้อยแต้มก็ได้ มันก็ถึงแล้วนะครับ เพราะว่าสมาชิกในแคนเรามีเยอะนะครับ ก็คือช่วยกันทำก่อนแล้วค่อยเล่นฟรีสไตล์ถ้าเล่นฟรีสไตล์วันนี้ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าวันศุกร์ ย้ำว่าวันศุกร์ไม่มีข้อแม้นะครับ ไม่ว่าน้องจะลืม จะเออจะอะไรก็แล้วแต่พี่ไม่สนนะครับ จะกลับเข้าใหม่ได้ครับ แต่ว่าต้องข้ามวันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันทำนะครับ แต้มวันศุกร์ครับ นี่คือตัวไก่พี่นะครับ ตัวที่ไม่ on สามวันพี่จะบอกให้ครับตัวนี้คือตัวไก่พี่นะเห็นแต้มไหมครับ คือพี่เอาไว้ปั๊มแต้มช่วยนะครับสำหรับสาขานี้นะครับก็จะมีตัวจันทิมาเนี่ยเป็นตัวไก่ของพี่ที่พี่เอาไว้ปั๊มแต้มนะครับ แล้วก็ มีตัว ไหนอีกตัวเนาะ สาขาหนึ่งเอาไว้ตัวเดียวมั้ง ใช่ครับสาขาหนึ่งพี่เอาไว้ตัวเดียว เป็นตัวไก่พี่ที่ไว้ช่วยปั๊มแต้มนะครับ แล้วก็ไอคนที่แต้มศูนย์นะครับ ไอสองคนนี้ออกแล้วเพิ่งเข้ามาแต่ไอคนเนี้ย ไม่แน่ใจว่าตัวไก่ของใครนะครับ ก็อันว่าถ้าวันศุกร์นี้น้องยังไม่ได้แต้มอีกนะครับ คือแต้มน้องยังไม่ขึ้นนะวันศุกร์นี้นะครับ พี่จะบินน้องนะครับ เพราะว่าถือว่าน้องไม่ช่วยแคนนะครับ คือน้องไม่ทำแต้มเลยน้องเข้ามาอยู่เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องดูคลิปพี่น้องก็วันศุกร์นี้ทำแต้มหน่อยครับสักร้อยแต้มก็ยังดีนะครับห้าสิบแต้มก็ได้นะครับ ช่วยทำนะครับ ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็คนที่จะเข้าแคนก็ ไอ ดี แคนตามนี้นะครับ หกสองหกสามหกศูนย์เก้าหกนะครับ แอดมาได้นะครับ หกสองหกสามหกศูนย์เก้าหกนะครับ แอดแล้วบอกชื่อมานะเดี๋ยวผมมาตามรับให้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากเล่นเกมกับผมหรือว่าอยากดู stream นะอยากดูผมเล่นเกมนะก็สามารถติดตามได้ที่เพจ PJ จุด TPE นะครับ เป็นเพจ Facebook นะครับ พิมพ์เข้าไปใน Facebook อ่ะ พิมพ์ชื่อเดียวกับชื่อช่องผมก็จะเจอนะครับ ก็เมื่อวานไม่ได้ stream เพราะว่าติดธุระก็ไปเก็บ rank นอกรอบกับสายแจกมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ บวกลบประมาณนี้นะครับ ไปเก็บมาห้าตามครับ ลบไปตาหนึ่งก็เลยเลิกเล่น <laughs> เมื่อวานไปเก็บกันมาห้าตากับสายแจกครับ ก็บวกรัวๆนะครับ ส่วนใหญ่จะไปกับสายแจกสองคนนะครับเมื่อวาน อย่างมันอีอี ก็เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใน stream คืนนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แต่ร้านค้าใหม่เกลือมากบอกเลยร้านค้าแห่งความมืดนี่โคตรเกลือ บ๊ายบายครับทุกคน